วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นวินว่าจะกินอ่า soppa เป็นอ่า varma koppen เนาะจ้ะ เป็นน้ำซุป ซุปไก่จ้ะ เออเสีย นี่เนาะจ้ะ น้ำซุปไก่ อันนี้ลูก
Tack.
โอ้ย Vill du ha bröd också medลูก
Nej.
Inga bröd ละลูก อ่ะกินลูก กินเป็นหมู่ลูกพี่น้อง ลีนาอยู่หลังไมค์นี่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ <coughs> เฮ้ยลีน่า เฮ้ย
Hej.
อืม อร่อยไหมลูก เบิ่งแม่นวินก่อนโลดไม่ตายไป
Person, nu är jag bättre. Men jag är sjuk. Mamma! Även mig sjuk. Ja.
ไรลูก
Mamma är sjuk.
อ๋อ มันblir bra snart. หนูขยับมานั่งใกล้มาม่านี่ลูก
Nej.
นี่นะนั่งนี่ละ นางกำลังวาดรูป วาดรูปเขียนหนังสืออยู่พี่น้อง เป็นห่วงอ้าย ฉันไม่อยากกินข้าวฉันอยากกินน้ำซุปละสั่นเอาบักลาเอาของแม่ก็ได้นี่ลูก ไอ้กอด
Ja.
<coughs> อันนี้เนาะจ้ะนี่
Jag vill titta.
อืม
Kap varma cappuccino. Det är chick röd kyckling.
อืม
Vill du ha räkor? Nej.
Nej, det är bra.
Jag sa till mamma med min.
อืมลีน่าถามว่าแม่ชิมกุ้งไหม
Vill du ha räkor på den?
แม่ตายมีอีกอยู่กล่องหนึ่ง <coughs> กินลูกกิน
Vill du ha räkor, mamma?
ฮะ
Vill du ha räkor?
อ่ะนั่งอยากขอเฟนแม่เจ้าเสียวกุ้งบ่อ่ะทัก <coughs> สภาพสดพี่น้อง <coughs> เพิ่นเมื่อยเพิ่น หิวข้าวแต่บ่บ่ขอกินข้าวว่าซั่นขอกินที่มันเป็นน้ำ Du kan få den.
Ja. Ja.
กินเลยลูก สองถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย มากินซะลูก ใครอยู่กินอันนี้ได้ ขอบตาเขียวเมิดพี่น้อง เพิ่น แม่ต่ายก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะที่คอมเมนต์มา <coughs> หนูยังบ่ทันได้ตอบยังบ่นั่น หนูก็เข้าไปอ่านเบิ่งแหน่อ่านไปก็หลับสะเมิมสะเมอเนาะบ่ได้บ่ได้นอนเนาะจ้ะแล้วก็ทั้งเบิ่งผู้นี้ทั้งก็ต้องใส่ใจผู้นี้เนาะจ้ะเนาะส่วนเจ้าของก็ เป็นหวัด <coughs> แต่อั่น บ่เป็นหลายส่ำลูกแต่ลูกนี่เป็น หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ มากินลูก เฮาผู้ใหญ่หากินได้อยู่ เนาะลูก
Jag vill läsa boken är tre små grisar.
อืมแม่เดี๋ยว ผมอยากอ่านนิทานว่าซั่นอ่ะกินกิน dricka vatten där
Ja.
อืม ให้แม่เจ้าอย่าทิ้งผมเด้อแม่เจ้าอย่าทิ้งผมเด้อผมฮักเจ้าโอ้ย แม่สิไปทิ้งบักหลาหยังหนูก็ว่าจั่งซี้มันมันแบบ
Du är sex, sextio år och du skrivit sen
อะไรอะ
jag.
เอาอย่ามาอ่านหยังก่อนเนาะอันนี้แม่จะเขียน อันนี้ <laughs> อันนี้แม่ต่ายทำการบ้านแต่แม่ต่ายทำเรียบร้อยแล้วการบงการบ้านแต่บ่ทันได้ไปส่งครูเพราะไปบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาลูกเข้าโรงเรียน อืม ก็ ทำให้ดีที่สุด อืม มื้ออื่นก็จั่งว่ากันอันใดเป็นอันใด เอา ชีวิตสามชีวิตเฮานี่ให้ ให้รอดให้มีความสุขให้ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ
Mår.
ไคแน่อยู่
Jag mår bra.
อืมบักหลา mår bra อืมมีแต่อยากเจ้าของว่าผมได้สรุปแล้วลูก
Mår.
เอ่อมีแต่อยากหายดี jag mår bra jag mår bra ตลอด เต้นได้ไหมแม่
Ja.
อืม สงสัยคงสิหิว บักหลา vill inte ha bröd då? Det finns bröd här ลูก Nina, hämta ett bröd till mig vill ni? Kan doppa med bröd nu ลูกเอาไหม Den bröd.
Mm, men det funkar inte.
Jag vill också ha bröd.
ใส่เจ็บคอ อ้วกเนาะมันแสบคอเนาะพี่น้องเนาะ
Nej, men, men bra inte nu.
อะไรลีน่า ยอง
Men inte bättre.
Men min bättre eller inte?
Inte.
อ๋อแม่ ไตแม่
Hon är, hon är mycket för.
อ๋อแม่ตายถามลีน่าว่าอ้ายเป็นจั่งใดแหน่อ้ายสำบายดีไปลีน่าว่าบ่ว่าซั่นนางตอบแทนอ้ายอะ
Men. Men.
เอาเอา
Det funkar inte.
Du kan doppa lite ลูกกินขนมปังนิดนึงอะลูกดัน
Ja.
อืม kan doppa ถ้ากินขนมปังนี่มันก็ดียามเราอั่นอ้วกยามเราอั่นอาเจียนออกมาพี่น้องมันดูดเอ่อดูดอั่นเขาเรียกหยังคือจั่ง magsaften อยู่ข้างในน่ะเขาเรียกว่าหยังน้ำที่อยู่ในลำไส้เราอะนะออกมาสารออกมาจั่งซี้เนาะ
Jag är bättre. Men min, och jag vill stanna hemma med mamma.
ถ้ากินได้นะจ๊ะ
Mamma som inte nackar dörren.
Ingen ผู้ใดสิมาเคาะประตูลูกโอ้ยลีน่าก็ว่าไป
Men det räcker.
บ่เอาพี่น้องกินหลายกว่านี้บ่
Vi kan, vi kan öppna om, om de inte nackar dörren.
ได้ กินบ่ ได้ นายเจ็บคอต้องกินต้องแบบเป็นน้ำเอา
Ja, det var tre små grisar.
อืม
Nej.
แต่ก็ไคแน่อยู่เอ่อได้เบิ่งอั่นเขาเรียกว่าหยังว่ารักษาลูกเองนี่ตอนนี้ยัง กินข้าวยังกินน้ำกินหยังได้แต่บ่ได้แต่กินบ่ได้หลายแต่ก็ยังกินได้ก็ถือว่าดีอยู่จ้ะพี่น้อง
Eller kanske var en varg. Mamma, jag vill äta kanten.
อืมโอเคค่ะพี่น้องค่ะแม่ต่ายก็สิไปแล้ว Vi säger hej då ท่านผู้ชม
Hejdå.
บ๊ายบายจ้า